สวัสดีค่ะ ชื่อเมโมค่ะ
ชื่อซันค่ะ
ชื่อลาล่าค่ะ
ชื่อตะวันค่ะ
ชื่อเมย์ค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงส้มผักรวมและชะอมไข่นะคะ
ค่ะแล้วก็จะมาแนะนำอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีน้ำปลากุ้งนะคะ นี่คือกุ้ง แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็จะมีพริกแกงนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ชะอมค่ะ แล้วก็ไข่สองฟองกับดอกกระหล่ำขาวค่ะ แล้วก็ผักกาดขาวกับมะขาม มะขามที่แช่น้ำค่ะ
ค่ะเราก็จะมาทำพริกแกงกันนะคะ ก็เครื่องก็มีพริกแห้งนะคะ
ไปก็มีกระชายนะคะ เราก็จะใส่ปลานึ่ง
ต่อไปก็มีเกลือนะคะ ต่อไปนะคะก็หอมแดงนะคะ จะร้องไห้แล้วนะคะ
แล้วก็กะปินะคะ
ค่ะต่อไปนะคะนี่ก็จะเป็นครกนะคะ และที่ฉันถืออยู่ก็จะเป็นสากนะคะ ก็ค่ะ ค่ะก็เราจะใส่พริกนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ไปนิดเดียวพอ
เราก็ใส่ปลานึ่งประมาณ 2 ช้อนนะคะ
ส่วนกระชายใส่แค่ประมาณ 2 อันก็พอนะคะ ต่อไปก็ใส่หอมแดงสัก 2 อัน
ต่อไปก็ใส่กะปิประมาณนี้นะคะ
แล้วก็ใส่เกลือประมาณนี้
นะคะพอเราใส่ทุกอย่างครบใช่ไหมคะ เราก็จะมาตำกันค่ะ
ตะวันยูทำไมมันดูไม่เป็นสีเหมือนไอ้นั่นเลยเดี๋ยวก็เป็นแรงๆหน่อยตะวัน เออ
นี่นะคะคือพริกแกงที่เราตำเสร็จแล้วนะคะ
อันนี้คือพริกแกงสำเร็จรูปนะคะ ก็ดูไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะคะ ก็พอกินได้ค่ะ เอาไปใส่แกงก็น่าจะอร่อยเหมือนกัน
แต่วันนี้เราจะมาใช้สำเร็จนะคะ เราก็ต้องเอามะขามแช่น้ำนะคะ นี่คือมะขาม
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาหั่นผักกันค่ะ
ตอนนี้เราจะมาตอกไข่สองฟองกันนะคะ
ตอนนี้เราก็จะมากวนไข่นะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในครัวกันแล้วนะคะ
เราก็จะเอาชะอมนะคะไปใส่ไข่แล้วก็ตีด้วยกันนะคะ เอาตะวันเอาชะอมใส่เลย เออใส่เลยสิคะมาถือ ใครถือตะหลิวแต่ไอ้ใส่เองไม่อยากใส่อ่ะ แล้วก็เอาตะหลิวเขี่ยให้เป็นแบนๆทั่วๆกันเบาไฟนิดนึงเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน ไฟไหม้แล้วครับท่านผู้ชม ใช่ เละได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ เละเลย เอาเลย ตักมา โอ้ยน่ากินเทพยุงกัดใช่ไหม ยุงกัด ขอพัดลมได้ไหม ขอพัดลม อยากกิน ขอพัดลม เดี๋ยวเอาพัดลมให้
ไม่ต้องแล้ว หั่นตรงนี้ก็ได้
เป็นอะไรที่ไอ
เออ นั่นแหละ
เก่งค่ะ
หั่นพอดีคำนะคะ ปั๊บ โอ้ หั่นไข่ไม่ขาด ไข่ไม่ขาด หั่นไม่ใส่ หั่นไม่ใส่
เราก็ต้มน้ำนะคะ ใส่นิดเดียวพอ ไม่ต้องเยอะไงยู
แค่นี้พอไหม
ใส่เลยใช่ปะ ใส่เลยได้ไหมคะ
อะไรเนี่ย
ใส่เลย
เอาเลย เอา
อุ้ย ตกใจ อุ้ย เออ สั่นทำทุกอย่าง ให้ตะวันทำดิ ใส่ปะ
ใส่เลย ระวังโดนหม้อนะ ไอ้พวกช้อนพลาสติก มันไม่เป็นไรยู เพราะว่ามันไม่ได้ทอด ไม่ต้องใส่ ชะอมก็ ชะอมอย่าเพิ่งใส่ เอานี่ใส่ก่อน เพราะอันนี้มันเละ
ยูต้องกิน ตะวัน มันเป็นฝีมือยู ยูต้อง
รอ 15 นาทีให้ผักเดือดนะคะ
ตอนนี้ผักนิ่มแล้วเราก็จะใส่ผักกาดขาวนะคะ กับชะอม
ใส่หมดเลยเหรอ
ใช้มือก็ได้ตะวัน
สู้ ตะวันสู้ตาย ตะวันสู้ตายไว้
น้ำมันน้อย ไม่น้อยหรอกค่ะ เพราะยังไม่ได้ใส่มะขามเปียก
เออ ใช่ค่ะ น้ำมะขามเปียกละลายยัง
ยังไม่ล้าง เสื้อไม่เห็นเปียกเลย เมงไม่ได้ล้างมือ ล้าง ตายแล้ว จะต้องกินบอแรกซ์ไปเลย ขยำลงไปในน้ำ เออ อย่างเงี้ย ใส่เลย ใส่ชะอมลงไปเลย อร่อยอ่ะ ไม่ร้อนอ่ะ อร่อยมากเลยอะ เอาถ้าพี่คน น่ากินเวอร์ มันจะบอกว่าน่าเกลียดเลย
อุ้ย
โอ้ย
ร้อน ร้อน กระเด็นเนาะ
กระเด็น
หนูใส่น้ำมะขามยังคะ
ช้อนคนละคันค่ะ
อีก น้ำมันเยอะไปค่ะ อีก อีก จะออกเปรี้ยว
น่าจะอร่อยนะเมย์ต้อง โอ้มันกระเด็น ที่เหลือไม่กระเด็นเลย
เขามาใส่ที่หลังได้
เผ็ดยังไหม
เออจืดจืด จืดจืดเนี่ยจืดจืดเลยนิดนึง
เผ็ดหรอ
เค็มค่ะจืดมาเลยน้ำเผ็ด มันไม่ข้นอ่ะไม่เค็มไม่ข้นเผ็ด
เลยที่เลย
ตะวันเร็วเทไปเลย
ไม่ร้อนหรอก พอละอย่าเพิ่งไปถูกมันเดี๋ยวมันเหม็นข้าว
ก่อน
หมดค่ะ
อร่อยมากเลย
ขอลองชิม
เฮ้ยยูมันใช้ได้นะยู
เอาลูก เอาอะไรคะ
แกงส้มเหรอ
ขายได้นะเนี่ย
โอ้ยนางจะขายเลยนะนางจะขายแกงส้ม
เฮ้ยยูซูมาไหมเนี่ยแกงส้มชะอมไหมคะถุงละ35 บาท3ถุง90ค่ะ
เผ็ดมาก
แต่ว่าพิซซ่าก็อร่อยกว่า เขากลัวความเผ็ดค่ะ
ความสุข
แกงส้มอร่อยแต่ว่าเผ็ดไปแล้วก็ไก่อร่อยสุดค่ะ จบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อเมโมค่ะ
ชื่อซันค่ะ
ชื่อลาล่าค่ะ ชื่อตะวันค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำแกงส้มผักรวมค่ะ ยังไงอะ
ไปตามไปนี่มา
ตามมาแล้วอะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเรามา
อยู่ในครัวแล้วนะคะ
เอาไข่ยังเอาไข่
กัน
แกงส้มอร่อยมากค่ะ
ลองต่อนี้
เลยวะ
Too long till the weekend
แบบ นี่คือ